มา มาฉีกกันเบาๆนะคะทุกคน นี่แหละค่ะ การฉีกขนมกินแบบมีอารยธรรม แบบผู้ดีอะค่ะ
กลัว กลัว
ในซองก็จะมีซองเล็กๆ ประมาณหกซองนะคะ มา เดี๋ยวหนูชิมให้ดู นี่ ทานแล้วนะคะทุกคน อืม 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 แซ่บหลายเด้อ
มาทีนกยุงแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้นกยุงด้วยนะคะ ว่านกยุงกินสู้ๆนะ ทุกคนจะเป็นกำลังใจให้นกยุงอยู่ใช่ไหมคะ น่ารักอ่ะ ฉีกแล้วนะคะทุกคน อุ๊ยฉีกไม่ได้อ่ะ อุ๊ยอ่อนแอจังเลยอ่ะ ฉีกไม่ได้อ่ะทำยังไงดี
โอ้ยวันก่อนอ่ะ ยังเห็นแบกถังน้ำอยู่เลย รีบแกะเลย
ก็ได้ก็ได้ ฟุ้งฟริ้ง